ก่อนที่จะไปรับชมรถเข้าใหม่ของเราวันนี้นะคะ ตูนก็มีแคมเปญพิเศษดีๆมาฝากค่ะ กับ Benz NK Mega Sale 2021 ครั้งเดียวในรอบปีที่คุณจะได้เป็นเจ้าของรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อย พร้อมส่วนลดสูงสุดถึง 500,000 บาท ห้ามพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ ถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะ สนใจนะคะสามารถเข้าไปรับชมได้ที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเราค่ะ www.benznk.com เรามีรถเบนซ์สวยๆ ให้เลือกมากกว่า 200 คัน ห้ามพลาดกันเลยนะคะ ในงบประมาณเพียงแค่ 1 ล้านนิดๆ คุณก็สามารถเป็นเจ้าของรถสปอร์ตซีดานสุดสวยได้แล้วค่ะ วันนี้จัดมาให้รับชมเต็มๆ ถึง 2 สี 2 สไตล์เลยนะคะ ใครชอบแบบไหนคะ จะเป็นสีขาวสุดหรูนะคะ กับเลขไมล์เพียงแค่ 56,000 กิโลเมตรเท่านั้น หรือใครนะคะชอบสีเทาสุดหรู Mountain Grey เลขไมล์น้อยมากๆเพียงแค่ 43,000 กิโลเมตรเท่านั้น ห้ามพลาดไลฟ์ของตูนแล้วไปรับชมเขากันดีกว่านะคะ เริ่มที่คันแรกกับคันนี้เลยนะคะ Mercedes-Benz CLA 200 Urban คันนี้นะคะมาพร้อมกับสีเทา Mountain Grey สุดหรูค่ะ สีเทานะคะจะให้อารมณ์ความเรียบหรูแบบสุดๆเลยค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่ง Urban รอบคัน ดีไซน์ด้านหน้ามีความสวยตามแบบฉบับของ CLA เลยนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ ลองสังเกตดีๆ จะมีดีไซน์ที่สวยขึ้น นั่นก็คือมีแถบสีดำ High Gloss Black นะคะ คาดอยู่ตรงกลางด้านหน้าของกระจังนั่นเองค่ะ โดดเด่นสะดุดตานะคะ ด้วยตาสัญลักษณ์โลโก้ Mercedes-Benz เป็นแบบดาว Distronic ค่ะ ดาวเต็มให้ความหรูแล้วก็ทันสมัยมากๆเลยนะคะ ดีไซน์ไฟหน้านะคะ มีความสวยหรูแล้วก็เป็นดีไซน์ใหม่ของตัว Facelift ด้วยค่ะ ระบบปฏิบัติการของเขานะคะ จะเป็น LED High Performance ถัดมาในส่วนของล้อค่ะ จะเป็นล้อ Multi Spoke ขนาด 18 นิ้ว ลักษณะตัวรถนะคะ จะเป็นรถแบบสปอร์ตซีดาน กระจกทั้ง 4 บานเป็นแบบ frameless นะคะ ด้านท้ายจะมีความ slope ของหลังคาตามแบบฉบับคูเป้ ดีไซน์ด้านท้ายจะมีความสวยมากๆ จุดเด่นที่สุดเลยนะคะ ของตัวรถรุ่นนี้ต้องยกให้ไฟท้ายเขาด้วยค่ะ เป็นดีไซน์ใหม่แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของ CLA ที่มีความสวยมากๆ มองผิวเผินนะคะ รุ่นนี้จำลองมาจากรุ่นพี่ใหญ่อย่าง CLS เลยค่ะ เรียกได้ว่าถอดแบบกันมาไม่ผิดเลยนะคะ แต่ราคาเขาประหยัดไปมากกว่าครึ่งเลยนะคะ และคันนี้นะคะเป็นรถปี 2018 ราคาเขานะคะ เพียงแค่ 1 ล้านนิดๆคุณก็สามารถเป็นเจ้าของรถเบนซ์สุดสวยคันนี้ได้แล้วสำหรับสมรรถนะการใช้งานของเขานะคะคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบค่ะ ขนาดอยู่ที่ 1,600 ซีซีกับอีก 156 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดนะคะ เรียกได้ว่ารถคันนี้จิ๋วแต่แจ๋วไม่แพ้รถคันไหนเลย ใครนะคะกำลังสนใจหรือว่าตามหาอยู่ ต้องรีบสแกน QR code มาสอบถามเจ้าที่ฝ่ายขายแล้วนะคะ สำหรับดีไซน์ภายในคันนี้นะคะ จะเป็นโทนสีดำค่ะ ลองสังเกตตัวเบาะดีๆนะคะคุณผู้ชมจะเป็นเบาะแบบ full black ค่ะ เป็นหนังเต็มตัวทั้งคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ตัวรูปทรงของเบาะนะคะ จะเป็นแบบ Sport Bucket Seat เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อม Memory Package ได้ หน้าจอแบบใหม่มีขนาดใหญ่ขึ้น และเป็นจอดิจิตอลแบบสี สามารถตั้งค่าการใช้งานตัวรถได้ มีการเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือว่า Android Auto ได้ด้วยนะคะ ต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนของคุณลูกค้าก็สามารถใช้งานได้เช่นกัน แผงควบคุมการใช้งานจะเป็นดีไซน์ใหม่ทั้งหมดค่ะ แอร์เป็นแบบดิจิตอลแล้วก็เป็นแบบ Dual Zone สามารถแยกอิสระซ้ายขวาได้ด้วยนะคะ โหมดการขับขี่นะคะ สามารถปรับได้ 4 รูปแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Comfort โหมด Sport โหมด Individual หรือว่าโหมด Eco นะคะ ใครชอบการขับขี่แบบไหนนะคะ ปรับได้ตามอารมณ์ความชอบเลยค่ะ พื้นที่ด้านหน้านี้นะคะ กว้างขวางโปร่งโอ่งโถงพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะนั่งสบายแค่ไหนค่ะสำหรับพื้นที่ด้านหลังนะคะ ถ้านั่งจริงๆแล้วสามารถนั่งได้ 2-4 คนเลยนะคะคุณผู้ชม มีแอร์ด้านหลังด้วยนะคะ สามารถปรับระดับแรงลมได้ พื้นที่legroom นะคะ ที่สามารถนั่งยืดเท้าได้สบายๆแบบนี้ ตัวหลังคาก็ไม่ได้มีความเตี้ยจนเกินไปค่ะ ใครนะคะกำลังมองหารถ CLA สวยๆ สักหนึ่งคัน คันนี้ตูนถือว่าตอบโจทย์แล้วก็ราคาสุดประหยัดมากๆ และสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถปี 2018 ค่ะ เลขไมล์วิ่งมาน้อยมากๆ เพียงแค่ 43,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เฉลี่ยใช้งานค่ะ ตกปีละหมื่นกว่าโลนิดๆเท่านั้น กับราคาสุดพิเศษเลยนะคะ ปกติแล้วเราจำหน่ายอยู่ที่ 1,590,000 บาท พิเศษเลยค่ะสำหรับโปรโมชั่น Benz NK Mega Sale ราคาสุดพิเศษเพียงแค่ 1,390,000 บาท คุณก็สามารถเป็นเจ้าของรถ CLA สุดสวยได้แล้วนะคะ ต่อคันที่ 2 เลยนะคะกับ Mercedes-Benz CLA 200 Urban Facelift ค่ะ คันนี้มาพร้อมกับสีขาว Polar White นะคะ สุดสวยมากเลยทีเดียวค่ะสำหรับสีขาวเฉดนี้นะคะ จะมีความขาวแล้วก็ความสว่างมากที่สุด ถ้ามองดีๆนะคะ จะตัดกับตัวขอบกระจกรถสีดำได้อย่างสวยเลยค่ะ ดีไซน์ด้านหน้าเป็นแบบฉบับของตัว Urban กระจังหน้าของเขานะคะ จะเป็นดีไซน์แบบตัว Black Diamond ค่ะ ดาวสัญลักษณ์ Mercedes-Benz เป็นแบบดาวเต็ม Distronic นะคะ แถมยังมีแถบตรงกระจังหน้าดำเงาให้ความสปอร์ตดูโฉบเฉี่ยวมีมิติมากขึ้น ไฟหน้าเป็นดีไซน์ใหม่ของตัว Facelift ค่ะ กับระบบปฏิบัติการ LED High Performance ตัวล้อนะคะจะเป็นแบบ Multi Spoke ขนาด 18 นิ้ว เป็นดีไซน์เฉพาะของรุ่น CLA 200 เลยนะคะ และลักษณะตัวรถก็จะเป็นแบบตัวสปอร์ตซีดานสุดสวยค่ะ และสมรรถนะการใช้งานของเขานะคะ ก็มาพร้อมกับขุมพลังเบนซิน 4 สูบ ขนาดอยู่ที่ 1,600 ซีซีกับอีก 156 แรงม้า แล้วก็ยังมีเกียร์ 7 สปีดอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าครบครันเลยทีเดียวค่ะ ใครนะคะกำลังตามหา CLA 200 สีขาวสักหนึ่งคัน คันนี้ต้องอยู่ไม่นานแน่นอนค่ะสำหรับดีไซน์ภายในคันนี้นะคะ เป็นโทนสีดำเช่นกันค่ะ จะตัดกับตัวรถสีขาวด้านนอกได้อย่างสวยแล้วก็ลงตัวมากๆเลยนะคะเบาะเป็นแบบ Sport Bucket Seat เบาะคู่หน้าเป็นแบบไฟฟ้าพร้อม Memory Package ด้วยนะคะพวงมาลัยเป็นแบบ Multi Function หน้าจอเป็นแบบใหม่ค่ะ เป็นตัว Facelift แล้วมีขนาดใหญ่ สามารถต่อ Apple CarPlay กับตัว Bluetooth ได้ด้วยนะคะ ดู Navigation ได้ค่ะ แล้วก็ยังมีกล้องถอยหลังด้วยนะคะ ที่สามารถกะระยะการถอยเข้าจอดได้ ดีไซน์ด้านหน้าก็จะเป็นแบบใหม่ทั้งหมดค่ะ และยังมีไฟ Ambient Light นะคะ ที่สามารถปรับได้ถึง 12 เฉดสีเลยค่ะ เรียกได้ว่าออปชันคันนี้จัดเต็มมากเลยทีเดียวนะคะ และสำหรับพื้นที่ด้านหลังนะคะ ก็ยังมีความกว้างโปร่งโอ่งโถงพอสมควรเลยค่ะ ลักษณะตัว Headroom นะคะ จะมีพื้นที่เหลือแบบสบายๆ มีช่องแอร์ด้านหลังนะคะ สามารถปรับระดับแรงลมได้เช่นกัน คันนี้นะคะจะใช้งานคนเดียวหรือใช้เป็นครอบครัวก็ตอบโจทย์ได้ ในงบประมาณเพียงแค่ 1 ล้านนิดๆนะคะ คุณก็สามารถเป็นเจ้าของรถสปอร์ตซีดานสุดสวยได้แล้วค่ะ และสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถปี 2018 ค่ะ เลขไมล์นะคะ วิ่งมาเพียงแค่ 56,000 กิโลเมตรเท่านั้น เฉลี่ยแล้วตกปีละประมาณ 15,000 กิโลเมตรเท่านั้น กับราคาสุดพิเศษเลยค่ะสำหรับโปรโมชั่น Benz NK Mega Sale ปกติแล้วนะคะ เราขายอยู่ที่ 1,490,000 บาท วันนี้จัดมาให้พิเศษสำหรับคันนี้คันเดียวเพียงแค่ 1,390,000 บาทเท่านั้น ที่สำคัญนะคะ เป็นรถศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์อีกด้วยนะคะ ทั้งสองคันนี้นะคะ ราคาถูกสุดๆ แบบหยุดไม่อยู่เลยค่ะ เพียงแค่ 1 ล้านนิดๆนะคะ คุณก็สามารถขับ CLA ตัว Facelift สุดสวยได้แล้วค่ะ ต้องรีบเลยนะคะ ทั้งสองคันนี้จะอยู่ไม่นานแน่นอนค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาที่เบนซ์เคที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ